แต้ม110หน่วย Total HTF ไทยลอตเตอรี่ งวดวันที่ 16 มีนา 67 โดยอาจารย์แอ๊ดคารามาย สูตรที่ 1 นะครับ ทั้งหมดมีอยู่ 6 สูตร เข้าทุกสูตร ชนแล้วก็เหลือน้อยตัวนะ ค่อยๆดูทีละสูตร ใครใจร้อนก็ไม่ต้องดูครับ คนใจเย็นก็ดูไป จะได้รวยแบบใจเย็น แต้มก็สำคัญนะครับ ถ้าแต้มเข้านี่110หน่วยมันจะได้เหลือน้อยตัว โอเคนะครับ สูตรที่ 1 ออก 417 2 แต้มถูกต้อง งวดที่ 2 ออก 405 9 แต้มนะ งวดที่ 3 ออก 594 8 แต้ม งวดที่ 4 ออก 583 6 แต้ม งวดที่ 5 ออก 332 8 แต้ม งวดที่ 6 ออก 703 0 แต้ม งวดที่ 7 ออก 669 662 29 1 1 แต้มครับ งวดที่ 8 ออก 106 ก็ 7 แต้ม งวดที่ 9 ออก 106 7 แต้ม งวดที่ 10 ออก 789 4 แต้มครับ แต้มก็เป็นตัวช่วย ถ้าแต้มไม่หลุดก็ประหยัด ลดต้นทุน ในการเสี่ยงโชคไปได้เยอะนะ วันที่11ออก805 3แต้ม12ออก093 2แต้ม13ออก196 6แต้ม14ออก519 5แต้ม15ออก411 6แต้ม16ออก417 2แต้ม17ออก652 652ก็3แต้ม18ออก873เป็น8แต้มนะครับ19 907เป็น6แต้ม20 906 5แต้ม21 019 0แต้ม22ออก903 2แต้ม23ออก272 1แต้ม24ออก872 7แต้ม25ออก605แต้มบวกกันแล้วได้1แต้ม วันที่26ออก530ก็เป็น8แต้ม27 453 2แต้ม28 782ได้7แต้มนะ29 478ได้7แต้ม ถ้าใครบ่นว่า เลขเยอะนี่ไม่ต้องดูนะครับ ไปหาที่อื่นที่เขาให้ตัวเดียวเลยแต่ของอาจารย์นี่ให้ หลายตัวแต่พอชนกันมันจะเหลือน้อยตัว มันเหลือสั้นกว่าของคุณอีก สั้นกระจิตเดียว ของคุณว่าสั้นแล้วนะ6สูตรนี่รวมกันยังสั้นกว่าของคุณอีก มาถึงนิ้วก้อยนะครับ ยังสั้นกว่านิ้วก้อยคุณอีก คนที่บอกว่าเลขเยอะนะ นี่6สูตรบวกรวมกันแล้วก็ กระจิตหนึ่ง30 6 8 1 2 1แต้ม31 202 4 แต้ม32ออก446 446ก็4แต้มครับ สั้นกว่านิ้วก้อยของคนอีกนะครับบวกกันแล้ว อย่าคิดมาก ให้เลขน้อยๆให้เยอะๆแต่พอชนกันมันกลั่นกรอง33ออก951 5แต้ม34ออก990 8แต้ม35ง่วงนอนนะครับขนาดนั่งจิบกาแฟ นั่งทำหวยทั้งวัน ส่งให้ สมาชิก VIP หลายปี บางคนบอกว่า3ตัวหน้ารางวัลที่100,000 10,000เนี่ยทำไมแพงจัง อาจารย์ก็จะคิดได้ก็จะคำนวณก็จะคัดก็จะตัดก็จะ งัดก็จะ แซะออกมาได้นะ มันเหนื่อยยากแสนเข็ญครับ แล้วอาจารย์ก็จะแถม3ตัวท้ายอีกแถม2ตัวล่างอีก แถมอีลุงตุงนางไปหมด รายปีนี้ปกตินี่มัน 9,000 นะ ยุคโควิดมาอาจารย์ลดให้เหลือ 5,000 นะ12 เดือน ถ้าย่อยแล้วหารแล้วนี่เหลือ งวดถึงไม่กี่บาทเองครับบ่นว่าแพง ให้รางวัลที่1ด้วยนะ ถูกรางวัลที่1 6 ล้าน 12 ล้านนี่ มันคุ้มค่านะครับอย่าต่อรองราคาของ ที่มีคุณค่าของที่มีครูบาอาจารย์นะครับ มีแต่ ขอให้ สนับสนุนส่งเสริมค่าครูค่าอาจารย์ค่า หน่วยกิตนะ มหาลัยหรือที่ไหนเขาก็มีค่าธรรมเนียม กันทั้งนั้นนะครับ38ออก979ก็5แต้ม39ออก063 9แต้ม วันที่40 395นะครับเลขออก395 7แต้มนะ วันที่41หวยออก603ออก9แต้มนะ9แต้ม งวดที่ 42 แต้ม 110 หน่วย 5 6 7 8 9 2 4 5 6 7 8 9 2 4 แต้ม This is total HCF Thai Lottery นะ 5 6 7 8 9 2 4 point. How many point? โอเคครับ นี่คือสูตรที่ 1 number one formula R R R แล้วอีก 5 สูตร ค่อยๆจับ ค่อยๆชนกันนะครับ เป็นการฆ่าเวลา ตามล่ารางวัลที่ 1 กันนะครับ สมัครกันมาได้เลยนะครับ ID Line อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เลื่อนลากแล้วก็จีบออกมาดู SETTEEPUNLAAN 1 3 ตัวนะ ID Line โอเค เดี๋ยวเราพบกับสูตรที่มีความแม่นต่อไปครับ โชคดีครับ กดติดตามไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์